ขอบคุณลูกค้าบ้านหนองปลาเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ มาซื้อลอตเตอรี่จากร้านโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับตำบลศรีมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ลงไปลงไปเออเดี๋ยว เออมาเลย
ขอบคุณลูกค้าจังหวัดชัยภูมิเป็นอย่างสูงนะครับ ให้ทางร้านเราได้มีโอกาสรับใช้นะครับ
วันเขาไปเดินเมียอยู่รถ เขาเดินเมียกลับที่วัด
ขอบคุณ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้ใจเรา ร้านโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
คนน้ำนา คนน้ำนาไปขายด้วย
ราคามิตรภาพนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม
ไปนะครับ
สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 0831294255 ต้องครับ 0802013156 แขก นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ